วันนี้ธรรมะสัญจร อ๋อเดี๋ยวเก็บของ ถังขยะ
แล้วสอบถามจะได้ช่วยเหลือได้
เดี๋ยวจะคุยอะไรหน่อยนะ ถามไทยสุขทุกข์เก็บอะไรอยู่เนี่ย
ของเก่าค่ะ
เก็บของเก่า
เก็บพวกขวดพวก
เก็บพวกขวด เดี๋ยวจะใส่ใส่ แต่อย่างนี้โยม โยมโยมถือของโยมมาแล้วกัน ข้ามไปฝั่งโน้นไป
ไม่หนีบใหม่จะหล่นแล้ว
อันนี้
เอาหนูไปไหนอ่ะ
วิ่งอยู่ตรงข้ามตรงข้าม
พูดคุยเพื่อจะได้
ตรงนี้อยู่ริมทางขยะเหม็นอยู่นี่ เดี๋ยวระวังรถ
ไปก็ได้
อ่ามีโยม เอฟ ซี ทำมา อ่าสาธุ เจอ เจอบังเอิญ เดี๋ยวจะคุยนี้ก่อน นะ นะ
ท่านชอบทำบุญผมเห็นลงในนั้นนะ
อ่า
โอ้ย
ฮะ นี่ เออ อ่ะ
ว่าย
นี่พอดีเลยมีมีเก้าอี้ เอาเอา เฮ้ยเขาโยมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกำลังไลฟ์อยู่แป๊บนึง เอาโยมนั่ง นั่งนั่งตัวนี้เออนั่งเลย เออนี่ไม่รู้ หน้าบ้านใครนะขออนุ
ครับพรรคพวกผมเอง
อ่าขออนุญาตกันเออ เก็บขยะเหรอ
ค่ะ
แล้วอกแขนเป็นไรเนี่ยผิดรูปไปเลย
รถ รถชนหัก
รถชนเหรอ
ค่ะ
นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
โอ้แต่ก็ยัง ยัง
จับ
ใช้ได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะแต่น้ำหนักน้อย
อ๋อ
เจ็บไหมคะหางนี้เจ็บไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเจ็บเดี๋ยวนี้มันชินแล้วค่ะ
อืม รถชนนะ
ค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่
ค่ะ
แล้วมีลูกมีสามีไหม
มีลูกคนเดียวผัวตาย
อ๋อ ผัวตายแล้ว ลูกโตยัง
ไปทหารค่ะ
อ๋อเป็นทหารเหรอ
จ้ะ
ทหารเกณฑ์หรือทหารอะไร
ทหารเกณฑ์ค่ะ
แล้วตอนนี้โยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่คนเดียว
และบ้านต้องเช่าไหม
หนูอยู่ชายฟุตบาท
ฮะ
หนูอยู่ฟุตบาท
อยู่ฟุตบาท
ไม่ได้อยู่บ้านบ้านเช่าอยู่แต่เก็บของเมียเขาอยู่เมียลูกชายอยู่
อ๋อ อ๋อเมียลูกชายอยู่
ค่ะ
แล้วตกลงโยมต้องนอนฟุตบาท
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไม
เข้ากับลูกสะใภ้ไม่ได้ค่ะ
จึง อ๋อเข้ากับลูกสะใภ้ไม่ได้
ลูกสะใภ้เขาไม่ชอบว่าเราจน
อืม
มันหนูต้องเก็บขยะกินเขาอายอ่ะ
เอาแล้ว ลูกชายเขา เขาเขาไม่พูดอะไรเหรอ
ไม่ค่ะ
กลายเป็น
หนูก็อยู่คนเดียว
อ๋อ แล้วถ้าฝนตกจะทำไงถ้าไปนอนฟุตบาท
ลูก ก็เขาไม่เอาผ้ายางมุงค่ะ
อ๋อ ทำ ทำเป็นเพิงไว้เหรอ
แต่ลูกชายเวลาเมียเขาไม่อยู่เขาก็มาหาแม่
ฮะ
ลูกชายเวลาเมียเขาไม่อยู่เขาก็มาหาแม่
ทำไมลูก ลูกกลัวเมียเหรอ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เพราะหนูเป็นแม่
อ๋อ
หนูไม่กล้าถามเขา
อืม
หนูก็หาเก็บขวดอย่างนี้บ้าง แล้วก็กินเงินพิการแค่แปดร้อย
กินกันคลิปพิการแปดร้อย
ค่ะ
แล้วเก็บเก็บของเก่าตามถังขยะไป
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้ามีกี่ชุดเนี่ย
ก็มีอยู่สี่ห้าชุดจ้ะ
อ๋อ
มีอยู่ค่ะ
แล้วเวลากินข้าวไปกินยังไงไปซื้อกินหรือว่า
เขา ซื้อข้าวถ้วยค่ะ
ฮะ
ซื้อข้าวถ้วย บางทีคนข้างๆร้านค้าเขาก็ให้
อืม
อยู่ใกล้ร้านค้าเขาให้ไป ซื้อของให้เขา เขาก็ทำกับข้าวเผื่ออะไรเงี้ยเขาก็ให้ไปซื้อของซื้อของอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่
ไม่มีค่ะ เขาจ้างไปเสียค่าน้ำให้เขา ก็เขาก็ให้ยี่สิบบาท
แล้ววันวัน
เขายังไม่ได้ให้
อ๋อแล้ววันวันหนึ่งโยมเก็บได้เท่าไหร่ ที่เก็บ
ก็ สองวันขายสามวันขายแต่อยู่ข้างข้างถนนอย่างเงี้ยก็เอาไว้นานไม่ได้ต้องให้วันต่อวันให้รถขยะเขาก็ให้สามสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้าง
เนี่ย อ๋อ สองวัน
วันเดียวค่ะ
วันละยี่สิบบาท
ค่ะ
สามสิบบาท
ค่ะ
อ๋อไปให้กับรถขยะ
ค่ะ
แล้วเขาให้โยม
ให้รถขยะเขาไปขายให้เราไว้ข้างทางไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา ว่าทำข้างรถมันขวางรถเขา เขาไม่ให้รก
โยม มีลูกคนหนึ่ง
คนเดียวค่ะ
แล้วกลายเป็นเราต้องมานอนที่เพิง
เพราะตอนนี้ลูกชายไม่อยู่ ก็ต้องออกไปอยู่ข้างนอก
แล้วลูกเขาเอาเงินให้บ้างไหม
ให้ค่ะ แต่
ให้เยอะไหม
ไม่เยอะ
เดือนเดือนเท่าไหร่ก็ให้
ทีก็ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาก็ต้องใช้ บางทีเล็กก็ไม่เอา
แล้ว ฮะ
บางทีเล็กก็ไม่เอาบางทีหนูก็ไม่เอา กลัวลูกยังไม่มีกิน แต่หนูอดได้
แล้ว ชีวิตโยมโยม จะวางยังไงต่อหรือจะคิดยังไงต่อไหม ที่อยู่อย่างเงี้ย
ก็รอลูกกลับมา
ฮะ
รอลูกกลับมา อีกสองเดือนเขาก็ปลดแล้ว
อ๋อ ลูกยังรักโยมอยู่ไหม
รักค่ะ
แล้วระหว่าง
เขาไม่อยู่หนูก็ช่วยเหลือตัวเอง เขาอยู่เขาก็แอบเมียมาให้บ้าง ไม่ให้บ้าง ถ้าเมียมากับเมียเขาก็ไม่ให้
แล้ว เดี๋ยวทำแล้วทำไมจึงไม่ถูกกันกับสะใภ้อะ
เขาไม่ชอบว่าเราจนมั้ง เราไม่มีเงิน เราต้องเดินเก็บขยะมั้งหลวงพ่อ พ่อเล็กทำงานหนักไม่ไหว
เอาก่อนก่อนจะได้ ลูกชายเรา เขาเองก็รู้ว่าเราจนอยู่แล้วนี่
เขาไม่รู้เขาว่า เขาก็ไม่ได้มาถามเรา เขาหนูไม่ได้ทำให้เขาเห็นเมื่อก่อนหนูทำแม่บ้านนะคะ เมื่อก่อนหนูทำแม่บ้านบนกรมที่ดินนะคะ
เนี่ย อ๋อเมื่อก่อนเคยทำงาน
ค่ะ
เป็นแม่บ้านที่กรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่แบบนี้เป็นไงบ้างทุกข์ไหม ชีวิต
ก็ทุกข์เลยค่ะ
น้อยใจอะไรไหมกับชีวิต
น้อยใจเหมือนกัน
ฮะ
น้อยใจเหมือนกัน พ่อแม่ทำไมทำให้หนูลำบาก
โอ้
หนูต้องเลี้ยงตัวเอง ทำไม
โยม กินเหล้าไหมเนี่ย ถ้าบอก
ไม่กินหรอกค่ะไม่กิน
ฮะ ไม่กินเหรอ
ยากระดูดไม่เป็น
ฮะ
ยากระดูดไม่เป็น เหล้าก็กินไม่เป็น
แล้วเสพยาไหม ไม่เสพ
ไม่
แล้ววันวันหนึ่งโยมจะเอาเงินที่ไหนไปใช้จ่าย ในเมื่อได้แค่ยี่สิบบาทสามสิบบาท
ก็เก็บเอาอะค่ะ
ฮะ
ก็เก็บเอา
เก็บอะไรล่ะ
ก็เก็บหอมออมริบเอา ก็ใช้วันหนึ่งไม่เท่าไหร่ บางที ร้านค้าเขาก็ให้เก็บ ไม่ต้องใช้เขาก็ให้กิน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติถ้าโยมมีเงินหมื่นนี่โยมจะไปทำอะไร
หนูคิดว่าจะขายของ
ขายอะไรล่ะ
ขายพวกข้าวแกงอย่างเงี้ยค่ะ ทำแกงขายอะค่ะ
เอาแล้วโยมจะจะแล้วแล้วโยมจะมีที่ยังไงในเมื่อไปอยู่เพิง
หนูไม่มีเงินอะ หนูก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะหลวงพ่อ
เอางี้ดีกว่าระหว่างโยมจะไปทำขายข้าวแกงทำว่าโยมไปซื้อ ไปซื้อผัก ซื้อผัก เจ้าใหญ่แล้วโยมมานั่งแบ่งขายมันจะจะดีกว่าไหม
ค่ะ หนูก็ว่าทำงั้นค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าไปนั่งขาย
จ้ะ
ข้าวแกงเป็นภาระเยอะก็ต้องมีหม้อมีไห มีคนช่วยอีกมีที่ทางอีกแต่ถ้าเราไปแบ่ง
ค่ะ
ซื้อผักก็มาสัก ร้อยสองร้อยบาทแล้วมาซอยขาย
มันก็ยากค่ะ
มัดละสิบบาทยี่สิบบาทเลยนะไอ้อย่างนี้จะจะดีกว่า
ผักมันก็ลง ไม่ต้องลงทุนน่ะค่ะ พอไปเก็บได้
เอาคิดว่าโยม ต้องการทุนสักสักเท่าไหร่
หนูก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้นะ
หนูก็ ก็กะประมาณ ก็คงไม่เท่าไรอะ
ฮะ
ก็กะคงไม่เท่าไรอะ เก็บเล็กผสมน้อยเอา
แล้วถ้าโยมมีเงินเป็นหมื่นแล้วเวลา ลูกลูกชายมาขอนี่โยมโยมจะให้หมดไหม
ไม่อะค่ะ ลูกหนูก็ไม่ค่อยเอา
ฮะ
ไม่ค่อยเอาหรอก ก็ให้แม่เก็บไว้ใช้เอง เอาไว้รักษาตัวเอง เพราะเขาก็ไม่ค่อยได้ให้ ให้ก็ไม่ได้เต็มที่เขาบอก
ฮะ
เขาบอกว่าเขาให้ก็ให้ไม่ได้เต็มที่อะแม่
อืม
ถ้าแม่ทำงานได้แม่ก็ไม่ต้องมาให้หนูหรอก เขาบอก
อืม
ให้หนูเก็บไว้ เพราะหนูให้แม่ก็ให้ไม่ได้เต็มที่
หนูหนูอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ห้าสิบสี่ค่ะ ห้าสี่แล้วค่ะ
ห้าสี่แล้วฟันไปไหนหมดนะ
มันหักเอง
ฮะ
มันหัก
หัก
ค่ะ
นึกว่าเคี้ยวเป็นมะขามเยอะไม่ใช่นะ
<chuckles> เมื่อก่อนก็เคยเคี้ยวค่ะ
ไม่ไปฟันก่อนนอน
<laughs> เออ
ไม่แข็งตัวรถ
เมื่อก่อนก็เคยเคี้ยวค่ะ
แล้วไปโดนอีท่าไหนที่รถชนนะ
ก็เดินข้ามถนนไปรอรถ
เหรอเดินข้ามไปไปรอรถ แล้วชนเสร็จแล้ว
เขาก็หนี
นี่
มันปิกอัพอะ ไม่ใช่รถเมล์ มันเป็นรถปิกอัพ หนู
แล้วอย่างนี้ได้ได้ค่าพิการไหม
ไม่
ไม่ได้
จับไม่ได้ ก็หนูไม่มีญาติอยู่แถวนี้ <chuckles> เขาก็ชนแล้วเขาก็เลยไปเลยไง เขาไม่ได้จอดดูเรา
ฮะ
เขาก็ชนแล้วเขาก็ไปเลย เขาไม่จอดดูหนูเลย เขาตามจับกันไม่ได้ เพราะว่ามัน มันสลัว
แล้วแล้วพอหักงี้ปั๊บ โยมต้องโยม ไปโรงพยาบาลก่อนไหมทีแรกไปไหม
ไปค่ะ
ไปแล้วเป็นอย่างนี้แล้วหมอเขาว่าไง
เขาจะตัดของหนูทิ้ง
อ๋อเขาจะตัด
ค่ะ
แล้วทีนี้
เขาบอกต้องเอาญาติผู้ใหญ่ไปเซ็น
อ๋อแล้วทีนี้ตัดแล้ว
หนูไม่ได้ไป บอกว่าหนูเซ็นรับตัวเองได้ไหม เขาบอกไม่ได้ เขากลัวผิดพลาด
อ๋อตกลง เลยไม่ได้ตัดแต่ก็ยังพอ
จ้ะ
ยังใช้ได้เออก็เก่งเนาะ
จริง
ขนาดอย่างนี้เลยนะ
เขาบอกว่ามันหักเลยเขาจะตัดหนูบอกขอเอ็กซเรย์ดูเอ็กซเรย์เที่ยวหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยผิดรูปอย่างเงี้ย อืม
เลยเขาก็ อ้าวนิ้วหนูก็ดิกได้ เอ็นหนูไม่ได้ขาด
อ๋อ
ค่ะ เขา หนูขอกลับบ้านก่อนได้ไหม หนูว่า
แล้วทำไมมัน ถ้าไปหาหมอกระดูกดัดคืนได้ไหมตอนแรก
หนูไม่ได้ไป
จริงๆถ้าไปหาหมอบ้านเราอาจจะดีนะเพราะหมอแต่กระดูกถ้าอย่างเงี้ยมันยังไม่หักไม่ขาดนะ
มือมือหยิบได้นิ้วนิ้วหยิบได้
เขาดัดได้
ได้ค่ะแต่รับน้ำหนักได้น้อยค่ะ
ของลูก
จ้ะ <chuckles>
เฮ้เราเคยดูไอ้ตรงที่ว่า มีคนหาจัดกระดูกไงกักแล้วคืนกลับมาได้
อันนี้คือเขาบอกว่ากระดูกมันเปราะเซลล์มันเซลล์มันไม่มีเซลล์เซลล์มันตาย เซลล์มันน้อยมันก็เลยกระเปาะกระดูกค่ะ มันไม่เหมือนกัน เซลล์มันน้อยเซลล์ต้านทานไม่ไหว
เอาอย่างนี้จะมา จะให้อาชีพโยม เดี๋ยวโยมเวลาโยมไปตลาด ในสระบุรี ตลาดใหญ่ๆแล้วโยมไปดูว่า ซื้อมาถุงนี้มันราคาเท่าไหร่แล้วแล้วโยมมานั่งซอยขายซื้อผ้ายางสักผืนหนึ่งแล้วก็ปู แล้วก็หามุมนั่งขาย อย่างน้อยก็ยังมี
ค่ะ
รายได้เนาะ
จ้ะ
เอาให้สักสองหมื่นไปให้โยมเก็บไว้ใช้ไว้ลงทุน รักษาให้ดีนะ
ไม่หนูต้องให้หนูเยอะจัง
ฮะ
ให้หนูเยอะจัง
ก็ให้อาชีพด้วยไง แล้วแล้วมีกระเป๋าเก็บไหม
มีหนูเดี๋ยวหนูใส่ถุงก็ได้
ฮะ
<chuckles> หนูใส่ถุงก็ได้
เอานี่สองหมื่นเก็บไว้เอา
ว่าให้ตังค์ไว้ใช้เก็บไว้เก็บไว้ดี
แล้วต้องมาจับหนูไหม
ฮะ
จะมาจับหนูไหม
จับหนูเรื่องอะไร
เดี๋ยว
ว่าเอาไว้ช่วยเหลือ
จับทำไมเหรอ
ก็กลัวหนูรักเขารักของเขา
ฮะ ไม่เอาโอ้รักอะไรก็หลวงพ่อให้ บอกเลยอันนี้วัดพระพุทธแสงธรรม หลวงพ่ออยู่เป็นเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรี ไม่มีใครจับเงินได้มาโดยตามกฎหมายนะ ไม่ต้องห่วง และเอาและ และที่บ้าน ไอ้เพิงนี่มีไฟไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพิงเอาไม่มีไฟ
ค่ะ มีแต่
เทางวิทยุก็เปิดไม่ได้
เก็บตังค์ขึ้นก่อนเลยเก็บตังค์
ไหนเอาเสื้อมาเอาเสื้อผ้ามา เอาเอาเสื้อมาให้โยมใส่เอาเสื้อมาก่อน เดี๋ยวจะได้ ได้แยกเงินไว้ เก็บไว้ดีๆอย่าไปดึงออกมาให้หมดนะเดี๋ยวคนก็เห็นเดี๋ยวโดนแย่งไปนะ
ค่ะ
แล้วหนูไปนอนข้างทางหนูไม่กลัวเงินหายหรอ
ไม่เป็นเพิง
หนูเอาเก็บไว้ที่อื่นเอาฝากร้านค้าเขาไว้อะค่ะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเสื้อเอาเสื้อใส่ ใส่เดี๋ยวได้มีถุง
ถ้าถ้าหนูไปนอนริมทางหนูไม่กลัวเหรอหายเหรอ
เอาเงินฝากร้านค้าเขาไว้
เสื้อตัวไหนที่มีกระเป๋า
ไปหากระเป๋า ให้มีเสื้อเชิ้ตเหรอเสื้อเชิ้ตที่เป็นกระเป๋า เอา เอาเสื้อเชิ้ตที่เป็นกระเป๋า
เสื้ออะไรก็ได้ นี่ใหญ่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเอาใส่กางเกงก็ได้
ไม่ไม่กระเป๋า หนูหนูเอากระเป๋า
กระเป๋ามีไหม
มีเดี๋ยวหนูใส่กระเป๋าก็ได้
อ่าก็ดีมีมีกางเกงมีกระเป๋า อ่าเดี๋ยวดึงออกมาก่อนสักร้อยสองร้อยดึงออกมาแยกออกมา
ยังไม่ดึงหรอกยังไม่ใช้
นี่ ใส่ในนี้ไหม
ยังไม่ใช้ค่ะ
ทียังก่อนฮะ
ยังไม่ใช้
ยังไม่ใช้
ไม่เอาใส่ในกระเป๋านี่ไง
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ไม่ต้องใส่กางเกงนี่เลยนี่
มันก็ใส่ในเสื้อเลย
ที่ในวอร์มก็กางเกงวอร์มก็มีกระเป๋าอยู่
ค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวหนูใส่เอง
ไหนอยู่ไหน อ่านี่นี่ก็มี
อันนี้เงินของเขา ของเขาเสียค่าไฟมีเป๋าเดียวค่ะ มีเป๋านี้
ใส่เข้าไป
ระวังเงินหล่นนะ
จ้ะอันนี้ของเขา
นี่นี่เป็นแบงค์ยี่สิบนะเนี่ยเรา
ให้ลึกๆนะอย่าให้หายนะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายนะ
และ และเดี๋ยว ไป เก็บไว้แล้วไปลงลงทุน
ค่ะ
ไปซื้อสักสี่ร้อยห้าร้อยหรือสามร้อยแล้วก็มาแยกขายลองลองลองไปดูก่อน ไปสังเกตการก่อนว่าเอ๊ะเขาซื้อมาจากไหนเขาขายมายังไงหรือไปสอบถามก็แล้วเรา
ค่ะ
ก็ไป หาที่สักที่หนึ่ง ซื้อผ้ายางปูแล้วก็วางของก็เห็นใช่ไหมที่เขาขายพริกหัวหอม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผักอย่างเงี้ย ก็ลองเราก็บวกกำไรไปเล็กๆน้อยๆพออยู่ได้วันละสัก
จ้ะ จ้ะ
ได้สักร้อยก็ยังดีกำไรนะ
ค่ะค่ะ
ก็ขายเงี้ยดีเพราะเขาเห็นมือเราขายเขาจะช่วยเราด้วย
เออ
ค่ะ
เอาละญาติโยม แต่แต่ถ้าเข้าไปก็ก็ลำบากก็ไม่คงไม่ต้องเอาไปนะ
ค่ะ
เพราะโยมเขาก็อยู่เพิงไฟก็ไม่มี เดี๋ยวหลวงพ่อให้ คาถาติดตัวไว้นะ
ค่ะ
โยมจะอยู่ไหนจากนี้ไปเอาสติทำความระลึกแล้วก็กำหนดว่าพุทโธ
ค่ะ
ใช้สองคำพอเป็นคาถาจะพุทโธแปลว่าผู้รู้
ค่ะ
ผู้ตื่น ผู้เบิกบานถ้ากับเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธ จากนี้ไปให้ใช้พุทโธนะ
ค่ะ
เอออยู่ไหนก็พุทโธ จำได้นะ
ได้ค่ะ
พุทโธจะนอนจะอะไรก็พุทโธพูดได้ตลอดนะท่องพุทโธแล้วจะดีขึ้นชีวิตนะพุทโธไหนลองพุทโธดูสิ
พุทโธ
เออทำไปเรื่อยๆอยู่ในใจเราพุทโธไม่ต้องออกเสียงก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
พุทโธ
ค่ะ
พุทโธ จะอาบน้ำกินข้าวจะนอนอะไรทำได้หมดพุทโธพุทโธ ถ้ากับเราระลึกถึงพระพุทธเจ้านะหาที่พึ่งเรา
ค่ะ จ้ะ
อ้าวญาติโยม หนึ่งนาทีก่อนจะจบนะ เอา เอาเอาไมค์ออกก่อนก็ได้เพราะว่า เอ่อปิด
ไม่ติด
ญาติโยม เนี่ย การเกิดมาใน โลกมนุษย์ ต่างก็ดิ้นรนกันเพื่อ เพื่อความสุขก็ใช่ เพื่อให้พ้นทุกข์ก็ใช่ เพื่อให้อยู่รอดก็ใช่ แล้วก็แต่ละชีวิตก็มีเส้นทางของแต่ละคน ไม่ว่าจะมีครอบครัวหนุ่มโสด แต่ว่าบั้นปลายชีวิตมันไม่มีอะไรรับประกันชีวิตเราว่าเรามีสิ่งนี้แล้วจะได้สมหวัง เราตอบไม่ได้ เหมือนโยมคนนี้ สุดท้ายก็อยู่กับเพลิง แล้วก็มาเก็บของไปวันๆหนึ่งในกองขยะ แล้วก็ในครอบครัวก็ไม่ได้ถูกกันกับคำสะใภ้ลูกชายก็ไปเป็นทหารเกณฑ์อีกสองเดือนถึงจะ เอ่อ ก็ถึงกับครบกำหนด ก็ต้องอยู่นะ เนี่ยคำว่าน้ำตามัน มัน มันก็อยู่ในการสะสม อยู่ในชีวิตจิตเรา พออะไรมากระแทกกระทบกระทั่ง มันก็จะพรั่งพรูออกมา หรือวันนี้เราจะมีคนเห็นเราช่วยเรา ก็มันก็ตื้นตันออกมา อ่ะ ถ้าญาติโยมก็อย่าประมาท ยังไงก็ดูแลตัวเองบ้าง จะรักใครก็รักไป แต่อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ เพราะว่าสุดท้ายไม่มีใครรักเราได้ตลอดไป หรือจะอยู่กับเราได้ตลอดไปนอกจากตัวเราเอง สมควรเวลานะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปแล้วนะ ไม่ต้องร้องแล้ว ต่อไปลองไปตลาดดูเช้าๆหรือเย็นๆว่าเขาซื้อแบบไหนขายยังไงนะ อ่ะไปละอ่ะเออเหล้าเราก็ก็ไม่ต้องไปกินนะ
จะเจอจะเจอหลวงพ่ออีกที่ไหน
ฮะ
หนูจะเจอหลวงพ่ออีกที่ไหน
อ๋อหลวงพ่ออยู่วัดพุทธแสงธรรมบาทใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวถวายผมอยากจะถวายเองเดี๋ยวผมจะถวาย